ครับสวัสดีครับ วันนี้คิดเป็นทำได้นะครับ อาจารย์อรัญนะครับ มีสิ่งดีๆ มานำเสนอนะครับนะวันนี้เราก็ได้เห็นว่า นะอันนี้จะเป็นตะเกียบหรืออาร์มนะครับนะตัวนี้นะครับนะตะเกียบหรืออาร์ม ของรถเวฟเออรถเวฟนะครับ พวกเวฟพวกซูซูกิพวกยามาฮ่าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการย่นนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปใส่พ่วงข้างให้มันแคบลงเพื่อที่ จะเน้นนะระยะห่างตรงนี้นะครับ ระยะห่างตรงนี้เนี่ยนะเพลาเนี่ยให้แคบลง ถ้าเพลากว้างนะครับ มันจะคดง่ายนะครับมันจะคดง่ายแล้วมันก็จะหาบูทใส่ยากนะครับ แล้วก็ช่วงตรงนี้ที่นั่งตรงนี้ของอของพ่วงข้างของเราอ่ะมันจะกว้าง เราก็ให้แคบลงเพื่อที่จะ การขับขี่เนี่ยมันจะ ง่ายขึ้น นะครับไม่งั้นมันก็จะกว้างตรงนี้เอาละเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับเดี๋ยวเราต้องตัดนะครับบล็อกหูพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับนะเพื่อการติดตั้งมันจะได้ง่ายนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาวัดนะครับนะมาวัดดูว่า ช่วงที่เรา จะตัดออกเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูตรงนี้ก่อนครับ ระยะห่างตรงนี้นะฮะระยะห่างนี้เท่าไหร่ สิบเจ็ดเซน สิบเจ็ดเซน ล้อที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันสิบสี่เซน อ้าวเอากว้างๆหน่อยคือสิบสี่เท่าแคบหน่อยก็สิบสอง เอาสิบสี่ก็แล้วกันยุบลงมาหน่อยสิบเจ็ด หักออกซะ อ่าหักให้เหลือสิบสี่ก็หักออกสามเซนสามเซนแล้วก็มาวัดตรงนี้เลยครับ สามเซน นะอ่าสิบเจ็ด นะลบสามแล้วก็ขีดครึ่งก่อน นะครับอ่า ตรงกลาง นะครับตรงนี้ สิบแปดครึ่งนะครับ อ่าแปดครึ่ง
เอา
นะครับเป็นสิบเจ็ด
ไม่เอาพี่จะ
แล้วก็แบ่งตรงกลางนะครับ
เอาไฟ
สามเซน นี่
ไฟมันมืดอ่ะมันวิ่งคืนมอง
ตรงนี้ ตรงนี้โอเค นะครับนี่
ซื้อไฟสปอตไลท์อ่ะเราจะติดติด
สามเซน ร้อยรูครับประกบไปเลยเอ๊บนี่ที่เรียบนะครับที่เรียบหน่อยที่เรียบหน่อยใส่เข้าหน้าเข้าหลังนะครับ ใส่ข้างหน้าข้างหลังเลย นะเออนี่ ใส่ไว้ นะเออถ้าพื้นของเราเรียบอ่ะมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องอ่าแฝงซ้ายแฝงขวานะครับ เราวัดดูเท่าไหร่ สิบสามเซน นะครับอันนี้ก็ต้องสิบสามเซนนะครับนี่สิบสามเซนทำนิดนึง สามเซน ตัดแล้วเหลือสิบสามเซนนะครับ นี่สิบสามเซนโอเคพอดี สิบสามเซน เป๊ะเลยนะครับ ให้เท่ากันเลย ปึ๊บปึ๊บกระบวนมาเสมอ เปิดไฟ อ้าวแต้มตรงนี้ก่อน ดูสิว่า ดีไหม เดี๋ยวเราจับระดับน้ำหน่อยนะครับอืมดูสิว่ามันเสมอไหมครับ ระดับน้ำ ปั๊บเลย ดูสิปั๊บเข้าไป ระดับน้ำไหนอ่ากินฝาอันนี้ก็ต้องกินฝา เสมอนะครับเสมอใช้ได้อ่าใช้ได้นะครับ เชื่อมต่อให้แน่นเลยครับ แน่นเลยเช็คดูอีกทีหนึ่ง ปึ๊บสิบสาม สิบสามโอเค กลับมาด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เนี่ยเรียบร้อย อันนี้ถ้าเราจะให้แข็งนะครับเราจะดามก็ได้นะครับนะใส่แผ่นเหล็กดามไปนี่เลยครับแผ่นเหล็กสองนิ้วครึ่งก็ได้สองนิ้วก็ได้ครับดามนี่แข็งเป๊กเลยครับนะตะเกียบจะไม่บิดนะครับนี่ สวยงาม นะ อ่า อืมเป็นตะเกียบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูติดเพลานะครับเพลาข้างหลัง นี่นะครับเพลาข้างหลังตรงนี้ นี่นี่ว่าเราจะทำอย่างไร นะครับให้มันเที่ยง โอเค ตรงนี้เพลาสำคัญนะครับเพลาตรงนี้สำคัญ ครับต่อมาเราก็ มาใส่เพลานะครับเพลา เพลาด้านหลังนี้ก็สำคัญนะครับนะ เพลาตรงนี้จะยาวใช่ไหมครับยาวเราก็จะต้องแก้ไขนะครับตัดออกอ่าถ้ายาวมันจะงอง่ายมันจะพับง่ายแต่ว่าถ้ามันสั้นมันก็จะแข็งแรงนะครับ เราก็ไปซื้อน็อตนี่มานี่ไปหาน็อตที่ร้อยเพลาได้มาเออน็อตร้อยไม่ได้ก็เอาน็อตสิบก็ได้ นะครับ <laughs> ฮะ bye bye นะครับ bye bye นะครับของเรานะครับที่เป็นทำได้สบายสบายนี่นะครับใส่อย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะแต่งนะครับแล้วก็ใส่แป้นไปหนึ่งตัวเออที่สำคัญนะครับนี่มีเหล็กตรงนี้สองชิ้นเออเอาไว้ทำไม เอาไว้ใส่ตรงนี้ครับนี่ใส่เข้าไปในร่องนี้เลยนี่นะครับเดี๋ยวเราจะเชื่อมกันมันเลื่อนใช่ไหมไม่ใช่ขี่ๆไปแล้วน็อตเพลาหลวมแล้วมันจะเลื่อนไปนี่รถมันก็จะขี่แล้วโดดซ้ายโดดขวากินซ้ายกินขวานะครับตรงนี้เกี่ยวนะครับเราก็เชื่อมติดไปเลยทีเดียวจบนะครับเอาละ ใส่ไปเลย วางมา แล้วก็ตัวนี้ใส่ปัวเข้าไปนะครับนี่ ใส่ ใส่อีกข้างหนึ่งครับใส่ข้างนี้เลยพวกถ้าเวฟร้อยจะพอดีนะครับนะเวฟร้อยจะพอดีแล้วก็ขันน็อตไป นะครับขันน็อตไปให้น็อตเหลือยาวประมาณนะครับครึ่งเส้นเหลือโผล่ออกมานะครับประมาณเท่าไหร่แล้วแต่เราจะเอามั่นใจฮะด้วยความมั่นใจของเรานะครับเดี๋ยวเราจะเชื่อมติดเลยครับ อ้าวแล้วเราเลื่อนสุดไปเลยนะครับเลื่อนให้เข้าไปในสุดเลยครับเลื่อนไปสุดในนะครับสุดข้างในเลยนะครับ นะ เพราะว่าเราต้องการนะครับต้องการให้โช้คตรงเนี้ยนะให้อยู่ตรงเพลาเนี่ยมันจะได้แข็งแรงนะครับถ้าหูโช้คถ้าเข้าไปด้านในเนี่ยมันจะนิ่มนะครับถ้าหูโช้คออกมาด้านหลังมากๆมันด้านหลังหัวเพลาตรงเนี้ยมันจะแข็งนะครับเข้าใจนะครับตั้งหูโช้คเข้าไปด้านในจะอ่อนจะนิ่มถ้าตั้งหูโช้คมาด้านหลังมากๆมันก็จะแข็งอ่าอันนี้ง่ายๆนะครับเราก็เลื่อนเพลานี้ไปเพราะว่าข้างในนี้ล้อจะไม่ถึงอยู่แล้วนะครับล้อมันจะไม่ถึงเราวัดดูได้นะครับอ่าวัดดูวัดนะครับนี่ สามสิบเซนนะครับสามสิบเซน นะไม่ไม่ไม่ยันนะครับถ้าล้อใหญ่มันจะยันแล้วก็ดึงออกมานะครับนะดึงออกมาให้มันได้สามสิบเอ็ดเซนนะครับสามสิบเอ็ดเซนกลางเพลานะครับอ่าเอาสามสิบเอ็ดเซนก็ได้อ่ะนะเผื่อล้อใหญ่หน่อยนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเชื่อมเลย อย่าลืมน้ำตาลนะโอ้ไม่ใช่ เปิดไฟครับ เปิดไฟเชื่อมเลย ในการนี้ก็แบบนี้นะครับสบายๆนะครับใจเย็น เอาละเราแต้มนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาเล็งว่าได้ฉากไหมนะครับ ครับนี่ครับเราได้ครูได้อาจารย์มาแล้วนะครับใช้ทันทีเลยครับไม่ต้องกลัวบาปนะครับครูอาจารย์เรานี่เก่าไปหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ใช้ตัวนี้มานะครับอ่าเราวัดแบบนี้นะครับ เราต้องการให้เสมอนะครับจับฉากเลยครับเดี๋ยวนี่ รายการนี้สบายๆตรงนี้สามเซนอ่าแล้วแต่นะครับเรากี่เซนก็ได้แต่ละให้เสมอนะครับ อ่าผมไม่สามสิบครึ่งอ่าแล้วเสมอนะครับวิธีการเช็คเออรับหน้าไปหน่อยนึงนี่นี่ นะครับโอเคเป๊ะอ้าวอยู่ในระดับนี้เชื่อมเลยครับ อ่าเชื่อมติดเลย นะ ถ้าเราถ้าเราให้ด้านซ้ายไปนี่ขยับไปนิดนึงครับประมาณสองมิลนะครับก็จะสวยนะครับสวยมากอ่าสองมิลขยับไปแล้วแล้วเราก็เชื่อมติดเลยครับ มีสีติดยาก โอเค ได้แล้วครับนี่ได้แล้วครับ นะ นี่ง่ายๆนะมีแนวช่างอยู่แล้วไม่กลัวนะครับนี่แล้วเราก็จับมาทางนี้เลยครับ แล้วเราก็จะเชื่อมน็อตติดนะครับนี่นะ เราก็จะเชื่อมน็อตติดน็อตตรงนี้ติดเลยนะครับ เชื่อมติดไปเลย แล้วเราเวลาถอดเราจะถอดง่ายนะครับถอดฝั่งเดียวนะครับถอดฝั่งเดียวเลยครับ แต้มติดนะครับเผื่อเอาไว้เจียเปลี่ยนด้วยนะครับ นี่เอาละ แล้วเดี๋ยวเราก็น็อตแต้มแค่สองจุดเท่านั้นพอนะครับแต่เหล็กอยู่ในร่องนั้นเราก็เชื่อมให้เต็มๆหน่อยอ่า โอเคหนึ่งข้างนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ต้องทาจระบีนะเอาน้ำมันมาหยอดหน่อยก็ได้ นะครับแล้วก็น้ำมันหยอดหน่อยก็ได้ครับกันน็อตมันติดกันนะฮะอ่าเพื่อให้น็อตนี่มัน ไม่มีปัญหานะครับอ่าเราก็ตะแคงฝั่งนี้มาครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา นี่ฝั่งนี้ปุ๊บ นะอ่า เราก็จะ เชื่อมติดฝั่งทางนี้เลยครับ อย่าเชื่อมติดน็อตตัวใหญ่นะครับ นะ เชื่อมตรงนี้เลยเออเชื่อมเหล็กแบนที่เราปะไว้แล้วเราก็เชื่อมหัวน็อตนะครับ เชื่อมหัวน็อตเพื่อเราจะต้องเปลี่ยนหัวน็อตนะครับ นี่ โอเค ครับเราก็มาขันออกเลยครับ นะครับขันออกเลยนี่ครับขันออกได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เราจะตัดออกก็หรือตัดออกก็ได้นะครับไม่ตัดออกก็ได้นะครับถ้าตัดออกเราก็ใช้ขันน็อตเบอร์ยี่สิบสอง ถ้าเราไม่ตัดออกเราขันน็อตเบอร์นี้นะเบอร์สิบสี่ได้เลยนะครับ นี่ขันออกโดยที่ว่าไม่ต้องเอาประแจไปจับฝั่งนั้นทางนี้เลยครับคีมล็อกก็ไม่ต้องจับนะครับอ่าคีมล็อกเราไม่ต้องจับเราก็ขันสิ่งนี้ออกได้เลย คล่องครับนี่เรียบร้อยเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะร้อนหน่อยเออของใหม่นี่นะครับทีเดียวจบเลยครับ นะจบเลย เวลาเราใส่ปุ๊บก็ทีเดียวนะเพราะว่าเราเชื่อมตรงนี้ไว้แล้วนี่นะเห็นชัดไหมครับนี่เราทำอ่าแบนแปะเข้าไปข้างด้านในนะครับการขยับเขยื้อนนะครับแล้วรูน็อตของเราตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไปทาสีทำสีอะไรก็เรียบร้อยก็สวยงามครับแล้วแต่เรานะฮะแต่วันนี้ผมไม่ได้ทำสีโชว์นะครับนะเอาความรู้เล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับ นะเนี่ยเราก็ใส่ไปแล้วก็ขันจบเลยครับนี่ตะเกียบของเราก็จะแคบนะครับนะจะแคบลงที่นั่งก็ไม่ต้องกว้างนะครับมันก็ไม่ต้องเสียเอ่อ เสีย <coughs> อะไรอ่ะเสียความกว้างไปนะครับพอรถเรากว้างๆก็วิ่งยากเลยนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ให้วิ่งบนลาดยางแล้วนะให้วิ่งแต่ในสวน ไม่เป็นไรเราใช้ในสวนก็ได้นะครับเป็นของเราอันนี้ดีนะครับอันนี้คือปกตินะครับนี่หันได้เลยนะนี่อันนี้คือตรงนะครับนะไม่เบี้ยวไม่เฉนะครับถึงแม้เราจะตัดตรงกลางแล้วนะครับเอาละวันนี้นะครับคิดเป็นทำได้ นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ นะฮะอ่าได้ติดตามวันนี้ผมได้ทำตะเกียบ ให้ทุกท่านดู ก็พอมีความรู้เล็กน้อยนะครับนะผมก็มีไม่เยอะวันนี้ก็ใช้เวลา สมควร ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ความสนใจและติดตาม โอกาสหน้าคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ